สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้ เราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีเมถุนการหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ขอให้ท่านเนี่ยเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงแนวทางภาพรวมในการวางแผนชีวิต เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้กับท่านเท่านั้น รับรองว่าท่านจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนับว่าเป็นช่วงของการที่มีบททดสอบเข้ามาในชีวิตของท่านมาก หรือมีเรื่องท้าทายความสามารถของชาวลัคนาราศีเมถุนเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเตรียมตั้งรับให้ดี อย่าประมาท เพราะการที่ดาวประจำตัวของท่าน คือดาวพระพุธได้โคจรอยู่ในภพอริ อริแปลว่าปัญหา อุปสรรค ศัตรู ด้านดีคือท่านใดที่อยู่กับเรื่องของการแก้ปัญหาตลอดเวลาเช่น พวกงานบริการ งานสายช่าง หรืองานที่ต้องมีการประมูลแข่งขัน งานฝีมือ งานที่ต้องใช้ไหวพริบพลิกแพลงนะคะ หรือแม้แต่งานที่มีคู่แข่งเนี่ย จะให้ผลดีกับท่านในช่วงนี้ แต่สายงานอื่นหรือบุคคลที่ทำอาชีพอื่นนะคะ ที่ท่านไม่ได้อยู่กับปัญหาเลยนะ นอกเหนือจากสิ่งที่อาจารย์ได้พูดไปแล้วเนี่ย อาจจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาให้ท่านต้องคอยแก้ไขแน่นอน และการที่ดาวพระพุธ คือดาวของคำพูด การเจรจาด้วย ได้โคจรอยู่ในภพอริแบบนี้ และเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุน ทำให้ช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีเมถุนต้องระวังเรื่องคำพูด ระวังอย่าไปขัดแย้งกับใคร น้ำขุ่นเอาไว้ในใจนะคะ เพราะปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นส่วนมากแล้ว จะมาจากคำพูดของท่าน และมาจากการกระทำของตัวท่านเองด้วย และการที่ดาวพระพุธ โคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ได้คู่อสีติธาตุน้ำแบบนี้ เป็นคู่เสน่ห์ คู่เจรจา วาจาเป็นทรัพย์ด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนต้องยึดคติที่ว่าพูดดีเป็นสีแก่ตัวเองนะคะทำให้หากท่านทำงานที่ต้องใช้คำพูดก็ขอให้พูดในทางสร้างสรรค์รับรองว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านอย่างแน่นอนและการที่มีดาวพระอังคารนะโคจรอยู่ในภพวินาศร่วมกับดาวพระมฤตยูทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจให้ดีและต้องรู้จักใจเย็นๆและดาวพระอังคารนี้นะคะคือดาวตัวแทนของความเป็นอริคือศัตรูด้วยโคจรอยู่ในภพวินาศแบบนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนต้องระวังศัตรูจะคอยจ้องเล่นงานท่านแบบไม่เปิดเผยแบบลับๆซุ่มซ่อนหาช่องโหว่ที่จะเล่นงานท่านหาช่องโหว่เพื่อจะขัดขาท่านนะคะแต่ถ้าท่านทำหน้าที่ตัวเองดีถูกต้องศัตรูก็ทำอะไรท่านไม่ได้แน่นอนหรือช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนต้องระวังปัญหาที่มาจากคนอื่นหรือการที่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นระวังเป็นหนี้แทนคนอื่นหรือตกกระไดพลอยโจรไปกับเขาด้วยนะเพราะฉะนั้นหากมีใครชักชวนให้ท่านทำอะไรในช่วงนี้ท่านต้องชั่งใจให้ดีก่อนนะใจเย็นๆใจร่มๆอย่าเพิ่งรีบร้อนในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าภพอริร่วมกับดาวพระพุธคือดาวประจำตัวท่านและดาวพระศุกร์ดาวพระอาทิตย์นะคะเป็นตัวแทนของเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศด้วย และแถมเจอดาวคู่ศัตรูใหญ่ในทางโหราศาสตร์ไทยคือดาวพระอังคารนั่นเองโคจรมาปะทะกันระหว่างดาวอังคารและดาวพระอาทิตย์นะคะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะต้องระวังเรื่องเครดิตชื่อเสียงของท่านให้ดีระยะนี้ขอให้ทำอะไรทำให้ถูกต้องจะดีที่สุดและปลอดภัยด้วยและการที่ช่วงนี้นะมีดาวตกภพอริถึงสามดวงด้วยกันคือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธดาวพระศุกร์แบบนี้นะสิ่งที่จะเข้ามามีปัญหากับชาวลัคนาราศีเมถุนก็คือหนึ่งเพื่อนสังคมรอบตัวของท่านนะคะญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวหรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเหมือนญาตินะและบริวารบุคคลเหล่านี้จะมาสร้างปัญหาให้กับท่านในช่วงนี้หรืออาจจะมาขอความช่วยเหลือจากท่านโดยที่ท่านเองอาจจะไม่เต็มใจ ก็ขอให้ช่วยได้เท่าที่ช่วยก็แล้วกัน แต่ในด้านดีคือดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์เนี้ยเป็นดาวคู่ไหวพริบและดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์นี้เป็นคู่อสีติธาตุน้ำอย่างที่อาจารย์บอกทำให้ไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาใดๆท่านจะสามารถจัดการกับปัญหานั้นได้ด้วยตัวของท่านเองด้วยสติปัญญาและความสามารถของท่านชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีไหวพริบดีนะคะพลิกแพลงเก่งแก้ไขปัญหาเก่งอยู่แล้วหรือเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยมักจะทำคล่องแคล่วอยู่แล้วด้วยนะเรียกว่าท่านจะมีความสามารถในการจัดการกับปัญหาที่เข้ามาได้ท่านสามารถจัดการกับงานต่างๆหรือปัญหาต่างๆที่เข้ามาซ้อนๆกันได้เรียกว่าท่านมีความสามารถในการจัดการกับเรื่องสองเรื่องหรือเรื่องมากกว่าหนึ่งเรื่องได้ค่อนข้างดีเรียกว่าช่วงนี้ขอให้พึ่งพาตัวเองให้ดีที่สุดแล้วกันอย่าไปหวังพึ่งใครแต่บางทีปัญหาต่างๆที่แก้ไขไม่ได้นะก็ยังมีตัวช่วยอยู่ก็คือผู้ใหญ่ยังคงช่วยเหลือท่านดีอยู่แต่ขอให้ไปพึ่งพาผู้ใหญ่ในยามที่จำเป็นเท่านั้นทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะรายได้การเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยก็ยังคงอยู่ในช่วงทรงตัวอยู่แต่หากท่านบริหารจัดการผิดหรือเอาไปใช้กับเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยก็อาจจะไม่เหลือเก็บได้ดีไม่ดีก็เอาเงินเก่าหรือเงินเก็บเนี่ยมาใช้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะรายได้ที่เข้ามาขอให้เก็บไว้นะคะรายได้ส่วนใหญ่ที่เข้ามาในช่วงนี้นะจะมาจากการที่ท่านเนี่ยต้องไปแก้ไขปัญหา หรือเป็นงานรับจ้างงานบริการงาน service หรือธุรกิจที่ต้องมีการแข่งขันประมูลหรืออาชีพที่มีคู่แข่งเนี่ยการค้าการขายที่มีคู่แข่งทางธุรกิจอะไรแบบนี้นะคะหรือมีการสอบแข่งขันเกิดขึ้นนะหรือสอบเอาตำแหน่งเพื่อเพิ่มเงินเดือนอะไรแบบนี้เหล่านี้จะนำมาซึ่งรายได้ค่อนข้างดีในช่วงนี้หรืออาจจะมีรายได้มาจากงานเป็นจ็อบๆนะคะทำแล้วจบรับตังหรือจากเพื่อนแนะนำงานมาให้หรือเป็นงานจากคนอื่นที่เขาไม่ทำและส้มหล่นมาหาคุณเนี่ยคุณก็มีโอกาสได้รายได้เพิ่มเติมเรียกว่าช่วงนี้การเงินจะมาจากการแก้ปัญหาเป็นส่วนใหญ่นะและคุณก็จะสามารถจัดการไปได้ด้วยก็ขอให้สู้ๆในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพฤศจิกายนดาวพระพุธคือดาวตัวแทนของตัวท่านโคจรเข้าภพปัตตนินะคะตามมาด้วยวันที่สามสิบพฤศจิกายนดาวพระเกตจะโคจรเข้าภพอริทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนท่านใดที่มีรายได้เสริมนอกจากรายได้ประจำหรือนอกจากการมีเงินเดือนเนี่ยหรืออาชีพอิสระก็ได้นะคะช่วงนี้ถือว่ารายได้จะเริ่มดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้ช่วงนี้นะคะหากมีรายได้เข้ามาหาท่าน ขอให้ท่านเก็บไปก่อนอย่าเพิ่งผีผามลงทุนทำอะไรนะคะเพิ่มเติม แต่ที่มีอยู่แล้วนะคะก็สามารถลงทุนได้เช่นการหมุนเวียนสินค้าของท่านเนี่ยทำได้แต่อย่าเพิ่งลงทุนอะไรเพิ่มเติมใหม่ๆหรือลงทุนก้อนใหญ่สำหรับท่านที่ต้องหมุนเงินอยู่นี้ควรมีเงินสำรองจ่ายไว้ด้วยนะเงินจะได้ไม่ขาดมือเพราะการเงินที่เข้ามาในช่วงเนี้ยจะเอาแน่เอานอนมากไม่ได้บางทีล่าช้าด้วยทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดาวการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวพระพฤหัสบดียังโคจรอยู่ในภพการงานได้ตำแหน่งกระเสตาธิบดีด้วยคือความมั่นคงแต่ดาวยังโคจรถอยหลังอยู่ทำให้เรื่องของการงานยังคงมีความก้าวหน้าดีและมั่นคงแต่จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะงานอาจจะมีขั้นตอนบ้างอาจจะมีความล่าช้าไม่ทันใจบ้างก็ขอให้ท่านใจเย็นๆปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของงานนั้นอย่าไปเร่งรัด ผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะยังคงเกื้อกูลท่านดีแต่ระวังจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนี่แหละเพราะคำพูดเพราะขัดแย้งกันด้วยทัศนคติทางคำพูดและท่านใดที่มีบริวารลูกน้องบริวารลูกน้องในช่วงนี้อาจทำงานให้ท่านผิดพลาดหรือท่านสั่งอย่างหนึ่งไปทำอย่างหนึ่งแบบนี้เพราะฉะนั้นหากเป็นงานสำคัญสำคัญเนี่ยท่านควรจะรับผิดชอบเองจะดีที่สุดทางด้านสุขภาพชาวลัคนาราศีเมถุนต้องระวังเรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุจากการขับรถขับลาจากการเดินทางโดยเฉพาะไปทางน้ำบางท่านก็อาจจะมีอาการโรคเก่ากำเริบและต้องระวังเรื่องของมีคมด้วยทางด้านความรักคนโสดอาจได้พบรักกันเพราะเรื่องของการงานเป็นเหตุแต่สำหรับอาจารย์ในช่วงนี้นะอาจารย์ไม่แนะนำให้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ขอให้ท่านเนี่ยลุยไปกับเรื่องของการหาเงินและทำงานจะดีกว่าส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะคู่ครองของคุณก็ยังคงสนับสนุนส่งเสริมคุณดีเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการงานแต่ปัญหาที่จะเข้ามาเกี่ยวกับชีวิตคู่ครองของคุณในช่วงนี้จะมาจากตัวท่านเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นท่านต้องรู้จักควบคุมตัวเองให้ดีโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดพยายามใช้คำพูดไปในทางสร้างสรรค์จะดีที่สุดและอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีหกห้าและจะอยู่กับเราแบบนี้ไปเจ็ดปีข้างหน้าเลยและการรับมือกับดาวพระราหูนะคะที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่สามสิบมีนาปีหกห้าและจะอยู่กับเราแบบนี้ไปถึงตุลาปีหกหกเลยนะคะหากชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยอยากจะวางแผนดวงชะตาระยะยาวเนี่ยท่านสามารถเข้าไปกดรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ ส่วนท่านไหนที่อยากจะมาพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ ก็สามารถที่จะติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลย และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีกันเข้ามา ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการกดติดตามด้วยกดกระดิ่งกด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ หากผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ